สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งในแล้วก็อยู่ต่างประเทศนะครับ เช้าๆ วันหยุดอีกวันนะครับ กับอากาศที่สดชื่นนะครับ เมื่อวานฝนตกหนักนะครับ ตอนเย็นๆ นะครับ เช้าอากาศสดชื่นดีมากนะครับ แต่เดี๋ยวก็บ่มีหยังนักนะครับ ก็ไปดูหน้าประตู๋น้ำสักกำนะครับ เผื่อมีปลากุมปลากดกิ๋นพ่องนะครับ ไปแอ่วผ่อเล่นๆ กั๋นนะครับ ต๋อนเจ๊าๆ แดดบ่ฮ้อนนะครับ โอ้ กระต๊อบนี่อย่างตะวาตี้ถ่ายไปนะครับ เหมาะ เหมาะ เป๋นตี้เฮาในจัดเหมาะนะครับ นอนพักผ่อนนะครับ เลิกงานมาอาทิตย์ก็มานอนอยู่กระต๊อบนะ อย่างเหมาะนะครับ โอเคครับ รอติดตามรับชมนะครับ ต๋อนเจ๊าอากาศยังดีอยู่นะครับ บ่ฮ้อนนะครับ นั่งเล่นสักบึดสักกำนะครับ แดดออกก็เข้าบ้านนะครับ ฮ้อน ขึ้นมาตัวเดียวแล้วมั้ง ลองย้ายตี้เฮาหน่อยครับ มาตัวเดียวแล้วมั้งนะ มา หน้าประตู๋ห้องนะครับ อ้าว เจ้าตี้เจ้าตาง สักตั๋วสองตั๋วนะครับ ต้องครบก็กิ๋นทั้งนะครับ ซ่อนสักตั๋วมั้ง เอ้า เฮ้ย ตกใจ๋ ตกใจ๋หมด อื้อหือ โอ้โห หัวคิงลุกครับ สะดุ้งหมด แหม ไปใส่น้ำขนมเส้นเลยนะ แล้วจัดนะ นักแกนะครับ กิ้งกือไส้ใหญ่ๆ นะครับ เอากิ้งกือ เจ้าเบ้อเร่อเลย ต้มแกะเปลือกใส่น้ำขนมจีนนะ
จริงหรือเปล่า เอาจริงๆ ของน้ำยา
ไม่รู้เหมือนกัน เรื่องเล่านะ
ว่าเรื่องเล่าเรื่องพูด จะทำไมเอาจริงๆ มาน้ำยาก็เจอ
มีติ๊กต็อกอ่ะ คนเอากิ้งกือเหล็กกินอ่ะ กินโชว์อะ เขากินไปได้ไงไม่รู้ หยิบเคี้ยว หยิบเคี้ยวนะ ของกินเยอะแยะไม่กิน ไปไหนหมด ไปไหนหมด อ๋อ ย้อนซอก ครับ นี่ก็จะปามาแอ่วแหมตี้นะครับ ตี้นี่บ่ได้มาเมินแล้วนะครับ แต่ก่อนเกยเอากันไม้ไผ่มาเคาะปลากดอยู่นะครับ ก่อนมาเคาะปลากดเนี่ยได้ตั๋วใหญ่ๆ อยู่นะครับ บ่ได้เข้ามาเมินแล้วครับ มาแอ่วผ่อสักเตื้อกั๋น มาน้ำนักเลยนะครับ รอบนี้ครับ น้ำในคลองนักกันนะครับ โอ้โห จะมีตั๋วกั๋นนะครับ หางนกกระจาบนะครับ แป๋งใก้น้ำ แต่ว่ามันน้ำจะท่วมมันนะครับ นกกระจาบนะครับ สมัยละอ่อนนี่ก็ดูในละครนะครับ นกกระจาบ ไฟไหม้หางไหม้ลูกมันนะครับ แล้วก็นะ ตั๋วงามๆ อยู่ไหนนะ เฮ้ย โอ้ ตั๋วเหลืองงาม ลุ้นเขาก่อนนะครับ ถ้าบ่ได้ก็เข้าบ้านแล้วนะครับ เงียบนะครับ ป๋าน้อยก็บ่ดึงนะครับ เนี่ย ตั๋วเหลืองๆ นะครับ งามก่อครับ แต่ก็ว่านกแก้วนะครับนะ มันอยู่ไหนบ่หัน มาแล้ว มาแล้ว มันอยู่ไหนอยู่นะครับ เนี่ย ตอนแรกมันนกแก้ว เออ นกกระจาบงามเหมือนกันนะครับเนี่ย ครับ นี่ก็มาตี้นะครับ นี่ตี้ตี้สามนะครับ ตี้สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวจะเข้าบ้านกันนะ โอ้ย เมื่อเจ๊านี่ก็ได้สองแต้ม แดดออกแล้ว มาลองเล่นๆ ดีเนาะครับ ดีกว่านอนอยู่บ่ได้นะครับ ชมบรรยากาศเจ๊าๆ ไปด้วยกัน โอ้ย ปุด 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 จาวบ้านก็ไถนาอยู่นะครับ ช่วงนี้นะ ฤดูทำนานะครับ โอ้ ฤดูทำนานะครับ ไถนาเตรียมจะปลูกข้าวหว่านข้าวนะครับ โอ้ หันจี้ละง่อมหาสมัยละอ่อนนะครับ ไปต้งไปนาด้วยป้อด้วยแม่นะครับ ไปไล่จับปูจับป๋านะครับ กึ๊ดหาสมัยละอ่อนนะครับ เยียะนา หนุ่มเยียะนากันอยู่ปุ้นนะครับ ก่อนนี่วิ่งตวยก้นรถไถนะครับ จับป๋านะ ม่วนนะครับ ได้นักก็เอาไปขายนะครับ ได้น้อยก็เอาไปกิ๋นหื้อป้อหื้อแม่เยียะกับข้าวนะครับ ครับ ก็มื้อเจ๊านี่บ่มีหยังนักนะครับ ก็ช่วงเจ๊าๆ นะครับ ออกมาจ๋อมป๋าเล่นนะครับ ก็ได้ไปสองตั๋วนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไปเปาะไอ้ตี้ได้ตะวานะครับ ตะวาได้มาก็ใส่ตู้เย็นไว้อยู่ ยังบ่ได้เยียะกิ๋นเตื้อนะครับ ก็เจ๊านี่ก็ได้มาสองแต้มนะครับ น่าจะเอาไปเปาะปุ้นก็ให้จะได้ต้มหรือว่าแอ๊บนะครับ แต่คงจะแอ๊บนะครับ บ่ได้กิ๋นเมินแล้วนะครับ แอ๊บใส่ใบตอง หอมดีนะครับ กิ๋นกับน้ำพริกนะครับ ลวกผัก จาดเหมาะนะครับ ครับ ก็คลิปนี้นะครับ สำหรับเจ๊าๆ นี่ก็ 8 โมงนะครับ จะ 9 โมงแล้ว เดี๋ยวไปกิ๋นคงกิ๋นข้าว เยียะเวียกเยียะก๋านกั๋นนะครับ ไอ้หาว่างๆ ก็ต๋อนบ่ายๆ เปิ้นนะครับ จะได้ออกมาแอ่วฮอมกั๋นนะครับ ก็คนพลัดถิ่นหากิ๋นหลังคันนะครับ ก็ขอจบคลิปเต้าอี้ก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็บ่มีหยังนักครับ คลิปนี้ครับ ก็จบการนำเสนอคลิปนี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ นะครับ มาบรรยากาศด้วยกันนะครับ กึ๊ดหาบ้าน กึ๊ดหาไฮ่หานานะครับ ไป บ๊ายบาย เข้าบ้านก่อน